โครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่ กาญจนบุรี ระยะทาง เก้าสิบหกจุดสี่หนึ่ง กิโลเมตร ในรอบเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังคงมีผลการดำเนินงานเร็วกว่าแผนงาน โดยการก่อสร้างงานโยธา มีผลงาน หกสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ แล้วเสร็จ สี่ สัญญา จากทั้งหมด ยี่สิบห้า สัญญา ซึ่งมีอีกหลายสัญญาที่มีกำหนดแล้วเสร็จในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากการก่อสร้างงานโยธาแล้ว ปัจจุบันได้มีการลงนามสัญญาการให้เอกชนร่วมลงทุนในการดำเนินงานและบำรุงรักษา Operation and Maintenance โอ แอนด์ เอ็ม โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข หก สายบางปะอิน นครราชสีมา และโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่ กาญจนบุรี ซึ่งกลุ่มกิจการร่วมค้า บี จี เอส อาร์ เป็นผู้ได้รับการคัดเลือก สำหรับรายละเอียดของสัญญาแบ่งออกเป็นสองระยะ ได้แก่ ระยะแรก ระยะเวลาไม่เกิน สาม ปี กลุ่มกิจการร่วมค้า บี จี เอส อาร์ จะเป็นผู้ออกแบบและลงทุนก่อสร้างติดตั้งงานระบบและองค์ประกอบที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วย การก่อสร้างด่าน และติดตั้งระบบจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางแบบไม่มีไม้กั้น M-Flow ระบบควบคุมและบริหารจัดการจราจรอัจฉริยะ ระบบโครงข่ายสื่อสารใยแก้วนำแสง และระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าบนสายทาง อาคารศูนย์ควบคุม และอาคารสำนักงานต่างๆ โดยด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางทั้ง แปด ด่าน บนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่ กาญจนบุรี ประกอบด้วย ด่านบางใหญ่ ด่านนครชัยศรี ด่านศรีสะทอง ด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ด่านท่ามะกา ด่านท่าม่วง และด่านกาญจนบุรี ส่วนระยะที่สอง เมื่อเปิดเส้นทางให้บริการ กลุ่มกิจการร่วมค้า บี จี เอส อาร์ จะทำหน้าที่จัดเก็บค่าผ่านทาง และนำส่งรายได้ค่าผ่านทางทั้งหมดให้แก่กรมทางหลวง บริหารจัดการและควบคุมการจราจร ซึ่งรวมถึงงานกู้ภัย และช่วยเหลือผู้ใช้ทางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอดจนการซ่อมบำรุงรักษาถนนและงานระบบทั้งหมดของโครงการ เป็นระยะเวลา สามสิบ ปีหลังเปิดให้บริการ โดยกลุ่มกิจการร่วมค้า บี จี เอส อาร์ จะได้รับค่าตอบแทนสำหรับค่าก่อสร้างงานระบบ ค่าตอบแทนสำหรับการดำเนินงานและบำรุงรักษา ซึ่งจะต้องรักษาระดับการให้บริการให้เป็นไปตามเงื่อนไข เค พี ไอ หรือดัชนีชี้วัดผลงาน หรือความสำเร็จของงานตามที่กรมทางหลวงกำหนดไว้ สำหรับการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่ กาญจนบุรี ทั้งในส่วนการก่อสร้างงานโยธา และการติดตั้งงานระบบภายใต้สัญญา พี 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 คาดว่าจะแล้วเสร็จ พร้อมเปิดให้บริการได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก